ช่างไอตี้ระยองนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ การแก้ปัญหา Z900 นะครับ มันจะชอบปัญหาว่าแกน เวลาถอดแล้วเกลียวมันชอบปีนเกลียวนะครับ แล้วก็ ไอตัวนี้นะครับ เวลาถอดแล้วเกลียวแม่งก็จะรูดด้วยนะครับ วิธีแก้ปัญหาของผมก็คือ ผมเปลี่ยน กลึงตัวนี้นะครับ กลึงตัวนี้ให้ลูกค้า มันจะมีตัวให้เคาะเนี่ย ตรงนี้นะฮะตัวนี้กลมๆเนี่ย สำหรับให้เคาะออกได้ ตัวนี้ไม่ได้ขันแน่นอะไรนะครับ อันนี้ก็ สรุปแล้ว Z900 เปลี่ยนแกนนะครับ ตัวนี้ก็ทำบ่าไปให้ใหม่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเวลาจะเคาะก็หาจุดหมุนตัวนี้ให้เจอนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคาะออกนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ taper เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเหล็กโง่ๆนะครับ นี่เป็นเหล็กโง่ๆอันนี้ก็ส่งคืนลูกค้านะครับ เจอเคส ทำไปโหนานมากไม่ได้ส่งกระบอกคืนให้นะครับ ลูกค้า โทรมาทวงครับ ทุกเคสตอนนี้ถ้า ได้ซ่อมกันก็จะ ส่งคืนนะครับ อันนี้ก็ใช้ล้างหน่อย ไม่ได้ตั้งโชว์นะครับไอ้เหี้ยใช้ล้างจริง ขอบคุณครับ